สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับแอดมินพี่แจ็คและแอดมินน้องอาร์ตนะครับผมก็วันนี้พี่แจ็คไม่ได้ออกไปไหนนะก็มารีวิวสินค้ากันดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าหมดช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะกลายเป็นหน้าร้อนแล้วนะฮะแล้วหน้าร้อนเนี่ย
แอดมินน้องอาร์ตครับ
มีอะไรมานำเสนอบ้างก็พี่แจ็คก็จะเสนอเป็นตู้ซูชิเลยดีกว่าตัวนี้เป็นตู้ซูชินะฮะสำหรับโชว์นะฮะโชว์อะไรบ้างนะฮะโชว์ซูชิ โชว์เนื้อสดนะโชว์ปลาสด หรืออาหารสดต่างๆนะครับเนื้อต่างๆเนาะที่ลูกค้าจำหน่ายนะครับเพื่อเราจะได้คงอุณหภูมิหรือว่ารักษาอุณหภูมิของตัวอาหารชนิดนั้นๆไว้นะฮะไม่จำเป็นต้องว่าเป็นซูชิเสมอไปนะก็ได้ทั้งปลาได้ทั้งลูกชิ้นก็ได้นะเพราะว่าลูกค้ามีหลายรายเนี่ยซื้อไปทำเกี่ยวกับพวกหม่าล่าหมูปิ้งตัวนี้สามารถทำอุณหภูมิตั้งแต่1 ถึง 8 องศานะฮะสามารถปรับอุณหภูมิได้นะก็จะมีตัวปรับอุณหภูมิหรือว่าสวิตช์ ปรับอุณหภูมิอยู่ด้านนี้เนาะแล้วส่วนที่เป็นตัวตู้จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีหญ้าเทียมให้เป็นสีเขียวแบบนี้ฮะกล้องลองซูมดูนะตัวนี้สามารถปรับระดับความเย็นได้ตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 7 เลยนะฮะได้ถึง 7 ระดับแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าอากาศหนาวหน่อยแล้วก็ปรับเบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะถ้าอากาศร้อนหน่อยแล้วก็ปรับถึงเบอร์5เบอร์ 6 เลยประมาณนี้ก็จะมีแค่สวิตช์เปิดปิดเปิดแล้วก็ตัวคอมเพรสเซอร์ที่จะช่วยระบายความร้อนดันความร้อนออกนะฮะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นความเย็นแบบนี้เนาะส่วนตัวที่ช่องทำความเย็นจะมีรางอยู่ด้านบนและก็จะมีท่อทองแดงแบบนี้นะครับเดินยาวลงมาแบบนี้เลยเห็นไหมสังเกตว่าจะมีน้ำแข็งเกาะนะครับ เกาะท่อเห็นไหมครับถ้าน้ำแข็งเกาะท่อจนทั่วหมดเนี่ยจะมีไอลงมาเป็นหมอกลงมาปกคลุมนะครับก็ดูสวยงามมากเนาะ น้องอาร์ตราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ 29,900 นะครับ
ฝากร้านด้วย
ฝากร้าน เบสเที่ยงครัวคิทเช่นหรือว่า add ไลน์มาที่ 0864298698 นะครับ หรือว่าเข้ามาชมสินค้าทางเพจของเราได้เลยครับที่เบสเที่ยงครัวคิทเช่นของเรานะครับ ทางเว็บไซต์ก็ www.bestkitchen9 นะครับ .com วันนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ